สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิราพรสายปิ่น หรือไกด์มิ้น รับบทในการนำเที่ยว 7 สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดอุดรนะคะ และนี่ที่ท่านยืนอยู่นะคะก็คือ วัดโพธิสมพร เป็นอีกวัดที่อยู่ใน 7 สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดอุดรนะคะ ค่ะสำหรับวัดโพธิสมพร สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เดิมชาวบ้านเรียกว่าวัดใหม่ ต่อมา พระ สมเด็จพระสังฆราชวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ได้ประทานพระนามวัดโพนะคะ วัดโพธิสมพรเป็นอารามหลวงชั้นตรี มีปูชนียสถานที่สำคัญของวัด เช่น พระพุทธรูปศิลาแลง ต้นศรีมหาโพธิ์รอยพระบาทรอยพระพุทธบาทจำลอง และพระบรมธาตุธรรมเจดีย์ค่ะ ค่ะ และดิฉันจะพาทุกท่านไป ชมพระบรมธาตุธรรมเจดีย์นะคะ พระบรมธาตุธรรมเจดีย์สร้างขึ้นเพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ และบรรจุคำสั่งสอนพระพุทธเจ้า และเนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมายุครบ 80 ปี ในปีพศ 2550 นะคะ ค่ะสำหรับพระบรมธาตุธรรมเจดีย์มีห้องจัดแสดงทั้งหมด 3 ห้อง และมีอาคารพระบรมธาตุธรรมเจดีย์อีก 2 อาคารค่ะ บริเวณฝั่งซ้ายมือของเรานะคะ ก็คือ ระเบียงพัชรกิติยาภานะคะ และส่วนฝั่งขวามือของเรานะคะ ก็คือพระระเบียง 98 พระอุดมยานโมลีนะคะ ค่ะ และต่อไปดิฉันจะพาทุกท่านเข้าไปชมข้างภายในของพระบรมธาตุธรรมเจดีย์นะคะ ตามดิฉันมาเลยค่ะ และนี่ก็คือพระพุทธเมตตาธรรมเจดีย์นะคะ ประดิษฐ์ ภายในพระเกศประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุนะคะ ทำมาแกะสลักมาจากหินหยกแม่น้ำโขงนะคะ ขอและฝั่งทางขวามือของทุกท่านนะคะ ค่ะ นี่ก็คือรูปเหมือนพระอุดมยานโมลีนะคะ สามารถถ่ายรูปได้นะคะ แต่ขอกรุณาอย่าใช้แฟลชนะคะ และคราวนี้เราจะพาทุกท่านขึ้นไปชมห้องจัดแสดงชั้นที่ 2 นะคะ ค่ะ นี่ก็คือห้องจัดแสดงชั้นที่ 2 นะคะ นี่ก็คือ พระปูชนียสถานพระมหามณีรัตนยานโมลีนะคะ หรือพระแก้วมรกตจำลอง ทำประดิษฐ์จาก หยกแม่น้ำโขงนะคะ ภายในพระเกศประดิษฐ์พระบรมสารีริกธาตุพระพุทธชินราชจำลองนะคะ ค่ะ ส่วนฝั่งทางซ้ายมือนะคะก็คือ อัฐิธาตุหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะคะ ค่ะ และส่วนฝั่งขวามือนะคะ ก็คือรูปเหมือนอธิธาตุหลวงปู่เสากันตสีโลนะคะ ขอเชิญท่านตามมาทางนี้ได้ ค่ะ นี่ก็คือจิตรกรรมฝาผนังเรื่องราวปฏิปทานพระธุดงคกรรมฐาน เรื่องราวของหลวงสายของปู่มั่นทั้งหมดนะคะ ค่ะ ต่อไปก็จะพาทุกท่านไปชั้นที่ 3 เลยนะคะ ตั้งอยู่ บริเวณศูนย์ค่ะ นี่ก็คือพระบรมธาตุธรรมเจดีย์นะคะ ตั้งอยู่บริเวณศูนย์กลางของ พระบรมธาตุธรรมเจดีย์นะคะ เป็นรูปแปดเหลี่ยมนะคะ ภายในประดิษฐาน พระบรมสารีริกธาตุที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะคะ ทรงพระทาน แก่ประชาแก่พระบรมยานโมลีนะคะ ค่ะ ขอทุกท่าน ดูผนังด้านบนนะคะ เป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังแสดงเรื่องราวสังเวชนียสถานทั้งสี่ และพระพุทธรูปสำคัญทั้งสี่องค์นะคะ ค่ะ ต่อไปเราจะพาทุกท่านไปชมสถานที่ อีกหนึ่งที่ของจังหวัดอุดรนะคะ